สวัสดีครับ บอกว่า
ฮัลโหล
ถึงมัลดีฟแล้ว มือแรกของพวกเรานะฮะ
ใช่เหรอมือแรกเหรอ
ทอมฟิล์ม พี่คาโตะและน้องเบียร์นะครับ
นี่เราจะเริ่มจากแบบ snack ทานเล่นๆก่อน
โอเค เป็นแบบว่า ข้าวแต่ว่าไม่จริงจังมาก เล่นๆฮอนโนรุมิชีส นี่อะไรเหมือนหมูคัตสึ
ใช่กับแครอทกับน้ำแครอท
อ๋อแปลกจัง
นี่ไงเป็นได้มา
ซาชิมิ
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 อื ม
ของเต็มเลยเมื่อกี้ไป Sunset Cruise มาครับ คือเราไปดูพระอาทิตย์ตกกัน แล้วก็ดูปลาโลมาด้วย เมื่อกี้เห็นปลาโลมาด้วย เห็นประมาณ 2-3 ตัวเนี่ย แต่ว่า เดี๋ยวยังไงจะ ลงคลิปให้ดูสั้นๆแล้วกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะมากินแล้ว วันนี้ทานอาหารเป็นบุฟเฟ่ของโรงแรมครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนลองดูว่า มันค่อนข้างจะจริงจังประมาณนึงเลย
เออตอนแรกมีคนบอกว่าเออมันกับข้าวไม่เยอะนะ ที่ไหนได้โคตรเยอะเลย
ใช่
โอ้โหแล้วดูผมเลย
<laughs> แล้วเขาบอกว่าอาหารนี่ที่นี่จะกินยากไม่จริง
ไม่จริงเลย
ดูแล้วน่ากิน แล้วคิดว่าพวกเรากินได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
เราอยู่ที่โรงแรมฮูลาวารี
กุลาวลีครับ
ครับผมอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าอารี
กุลาวลี มีไม่ใช่ใช่ไหม เนี่ยมีของกินเต็มเลยแล้วเราเอาเปิดให้ดูนะ เบียร์ อุ้ยอันนี้น้องเบียร์หยอกใช่ไหมคะ
เอ้ย นี่แซลมอน
กินน้อยจัง
ยังตักไม่เสร็จเลย เราคงค่อยๆเลือก
คนผมหอมอย่างพี่คัดก็ต้องเป็นสลัด
สลัดมีอยู่มุมเดียวนะครับ
ใช
ที่เห่ลือหลังจากนี้เป็นเนื้อสัตว์แล้วก็เป็นไขมันนะครับ ตะกี้เห็นอย่างหนึ่งโคตรน่ากินเลยซี่โครงหมูซี่โครงหมูน่ากินมาก
ลองทำไปดู
หมูแบบน่ากินมาก
ผมพาทุกคนดูก่อนแล้วเดี๋ยวทอมค่อยมาตักของทอมบ้าง
ทำคนดีเนาะ
นี่เป็นสลัดแต่ว่าข้างในนี่คือเบคอนลืมเลยนะ
นี่ ซีฟู้ดฮะ
ฮะ
กุ้งนี่ของโปรดทอมนะฮะ รู้สึกทอมมันชอบกินเนาะ
ใช่ครับ
กุ้งกระเทย
หอยก็ชอบกินครับ
กุ้งกระเทียม หอยชอบไหม
หอยชอบเลยครับ
หอยชอบนะวิธีกินกินไงที่ชอบ
ก็ ค่อยๆเอาลิ้นแตะดูก่อนว่าความเย็นมันโอเคไหมแต่นี้จะหอยแบบเป็นเล็กหน่อยของเมืองไทยจะหอยใหญ่กว่า
อ๋อ อ๋อ อืมชอบหอยใหญ่เหรอ
แต่ของเมืองไทยก็จะกินกับแบบว่าอะไรนะน้ำพริก
ครับ
เนื้อพริกเผา
อืม
จิ้มซีฟู้ด ที่นี่เขาก็จะแบบว่าบีบมะนาวเอา
เลิศ อันนี้แหละที่จะมากิน
นี่ทีเด็ดน่ากินมาก อันนี้ ดูดิมันเหมือนหมูหันไทยบ้านเราเนาะ
อันนี้ทีเด็ด คือจะมาแล้วถึงอันนี้
Good evening.
Bye.
Pork belly.
Hi sir.
Yeah, pork belly โอ้ดูความ
Looks so good.
กรอบ
Yeah, very good.
กรอบมาก
คือน้ำลายเลยอ่ะ
Yeah, I like sauce.
Yeah.
Madam, for you?
นี่ซอส
One more?
No.
One more for her. Yeah.
I'll be right back.
This is the sauce.
What are these?
Yeah.
นี่อะไรอ่ะ
เนี่ยแหละครับ การพักผ่อนของผมก็คือ การที่ได้มา พักได้มานอน
มักกะโรนี
ได้มากินอะไรอร่อยๆเนี่ยแค่นี้คือ happy แล้วผมไม่ต้องการอะไรเยอะเลย ตรงนี้มีเหมือนข้าวผัด fry rice
อันนี้เอาใจคนจีนนะครับเป็นไก่ผัดแบบจีน
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
เทสนะ
นี่คือไก่ผัดเม็ดมะม่วง
เราก็ชิมนิดนึงก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่มัลดีฟนี่เป็นเกาะ การเลี้ยงไก่นี่ยากมากเลยครับ
จริงเหรอฮะ
ต้องส่งจากเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่ง ลำบากมาก อันนี้รู้สึกเป็นไก่ import จากประเทศไทยนะฮะเลี้ยงที่สุพรรณบุรี พูดไปพูดมาเป็นเรื่องจริง
lamb อันนี้ เป็นซี่โครงแกะนะครับ น่ากินไหมฮะ แล้วก็ ปลา snapper จะบอกให้ว่าปลา snapper เนี่ยเป็นปลาที่จับได้สดๆจริงๆนะครับ วันนี้ หลังจากที่เราไปออก เสร็จ cruise นะครับ ที่ไปบนเรือเนี่ย มีพี่บนเรือเขาชวนให้ พรุ่งนี้ไป ตกปลา fishing กับเขาครับ ก็คือ sign up คนละ 55 เหรียญ ก็ sign up ไปเรียบร้อยละทอมฟิล์มพี่คัทแล้วก็น้องเบียร์นะครับ พรุ่งนี้เราจะไป fishing กัน แล้วก็ปลาที่เราจับได้ก็จะ เอามาประกอบอาหารครับ เอามา cook กันอีกทีนึง ก็มันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กิจกรรมของที่นี่ครับ
อาหารดีมากเลยทอม เดี๋ยวต้องไปกินแล้ว
ดีเนาะ โอเค ไปเดี๋ยวทำไปที่โต๊ะด้วย โห ดูสิ <coughs> ดูบรรยากาศ ก็ นานๆทีจะได้พักผ่อนนะฮะ ก็ช่วงนี้หยุด 4 วัน 5 6 7 8 ครับ พี่ฟิล์มยังแบบว่ายังไม่ได้หนำใจเขาเขายังตักอยู่เรื่อยๆเลยฮะ ผมก็เลยให้เขาตักก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปตักบ้าง
อืม
อร่อยไหมพี่คัทโอเคไหมอาหาร
โอเคตอนแรกคิดว่าแบบ จะไม่ work แต่แบบ work อืม
พี่ทอมเป็นคนตรงๆ ตรงไหนมีของกินตรงนั้นมีทอมใช่ถูกต้อง
work work
ได้เลยพรุ่งนี้ต้องไปเรียนใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลังนะคะ ฝันดีครับผม ไปแอบดูพี่ฟิล์มดีกว่าว่าตักอะไรไปบ้างแล้วอะ sorry พี่ฟิล์มตักอะไรบ้างแล้ว
ซีฟู้ดครับ
พี่ฟิล์มตักแต่ซีฟู้ดเลยเหรอกินกุ้งเหรอ
อันนี้ รอให้เขา ผัดให้ร้อน
อ๋อ ผัดเนยผัดซอสอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่เย่
โอเค
แล้วก็มีข้าวผัด
มี fried rice
ตรงนู้น ใช่
วันนี้เราต้องขอบคุณนี่ด้วยใช่ไหมที่วันนี้ฟิล์ม hook up ตั๋วให้ทอม
ใช่ใช่
Bangkok Airways
เย่
วันนี้เรา บินมาด้วยสายการบิน Bangkok Airways ครับ สบายมาก อาหารอร่อยด้วยวันนี้ วันนี้บนเครื่องทอมกินไอ้นี่ไป กะเพราเนื้อ เป็นแบบเหมือนกะเพราเนื้อตุ๋นอะอร่อยดี แต่พี่ฟิล์มไม่ตื่น
ง่วงมาก
ใช่ พี่ฟิล์มไม่ตื่น พี่ฟิล์มหลับยาวเลย <coughs> จะบอกให้คือที่ทอมกับฟิล์มง่วงมาก เพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยฮะ ความสะเพร่าของทอมคือ ทอมลืมนึกไปเลยว่าพาสปอร์ตทอมอยู่กับพี่โอโมคนที่เป็น AR ดูแลทอมครับ แล้วก็เพิ่งจัดกระเป๋าตอนประมาณ ตี 2:30ทีนี้ทำยังไงล่ะ ก็จัดไปเรื่อยๆปุ๊บ แล้วก็เริ่มหาพาสปอร์ต แล้วก็ เริ่มโลกครับ เริ่มโลกว่าพาสปอร์ตเราไปไหนวะ ก็อะไรครับ โทรหาพี่โอโม แต่ด้วยความที่ว่ามันตี 3แล้วตี 3:30แล้วอะไรแบบเนี้ย ใครจะรับล่ะ ใช่ไหมเราก็โทรไปเรื่อยๆ โทรไปเป็น10รอบ20รอบผ่านไป เราก็โทรหาพี่ป้ออีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่ อยู่ที่ Love Is นะฮะ <coughs> โทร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  ไม่มีใครรับเลย สิ่งที่ทอมคิดได้ และทอมต้องทำก็คือ ไปหาพี่โอโมที่บ้านฮะ เพราะว่า ไม่งั้นนะทอมโดน ฟิล์ม ด่าเละแน่ <coughs> เพราะว่าของฟิล์มเขาเตรียมของเขาพร้อมแล้ว แต่ว่าของทอมมาลืมเอง ก็เลย ไปถึงบ้านพี่โอโมประมาณตี 3:30
จริงเหรอ
แล้วความฮาคือ
เดี๋ยวพี่ชิม
ไปถึงบ้านพี่โอโม บ้านพี่โอโมไม่มีกริ่งครับไม่มีออดให้กดครับ
ว่าอะไรว่าทิ้งเนี่ยนั่งตกกุ้ง
เขาบอกว่า
บ้านใหญ่มากแล้วก็
พรุ่งนี้ลอยกระทงกับทูน่าบอกแล้วทูน่า
เป็นเหมือนเป็นโฮสเทลด้วย เป็นโฮสเทล แต่ไม่มีกริ่งไง โทรก็ไม่รับไง เราก็รอรอรอไอจะบีบแตรเรียกใช่ไหมก็เกรงใจบ้านคนอื่นนะ เราก็รอจนยันตี 4:30อ่ะ โทรจนในที่สุดพี่โอโมก็รับฮะ เกือบไม่ได้มานะพอกลับไปก็จัดกระเป๋าต่อแล้วก็ออกมาแต่เช้าเลยเป็น flight 9:30ฮะ ก็ต้องไปถึงสนามบินตั้งแต่ประมาณ7 โมงก็เลยไม่ได้นอนเลยตอนขึ้นเครื่องมาก็เลยแบบง่วงมาก วันนี้ก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาก มีแต่กิจกรรมชิลๆครับ ก็ออกไป Sunset Cruise ไปดูปลาโลมา ไปดูพระอาทิตย์ตก แต่ว่าวันนี้ มันค่อนข้างเมฆเยอะ แล้วเหมือนจะฝนตกก็เลยไปดูปลาโลมากันอย่างเดียวเลย แล้วก็เจอด้วย โชคดีมาก การเดินทางมาจากประเทศไทยบินประมาณ4 ชั่วโมงครับ สบายๆกำลังดีไม่นานเกินไป แต่ก็ไม่สั้นจนแบบว่าหลับไม่ได้หลับได้4 ชั่วโมงกำลังดีครับ ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของทอมเลยที่มามัลดีฟครับ แล้วก็รู้สึกว่าโอเคเลยชอบเลย
อร่อยมาเลย ตอนแรกคุณนึกว่าแบบคือลบๆไว้ในใจ พี่ก็ทำใจไว้ว่ามัน
คือแบบในใจคิดแล้วถ้าไม่ได้ไปโดนฟิล์มด่าแน่นอนเลย
น่าจะไม่ดีแน่
สวยแล้ว
พี่กะว่าคงต้องสองจานนะแต่ถ้ามันไม่ work ก็เลย
<laughs>
สมมาที่เนี่ย
ใช่ด้วยความที่ต้องลืมพาสปอร์ตไว้กับพี่โอโมเพราะว่า
ที่เนี่ย
เดี๋ยวรูมกำลังจะมีไปเล่นที่สิงคโปร์ มีออสเตรเลียมีอังกฤษด้วย แล้วล่าสุดนี้เรากำลังจะยื่น วีซ่าไปออสเตรเลียก็เลยฝากไว้กับเขาครับ แล้วทอมก็สับเพร่าเองด้วยแหละที่ ลืมนึกไปเลยว่า เอ๊ะเราจะบินแล้วนะ แล้วเราต้องใช้เราก็เลยลืมตาม
อืม
แล้วข้างในนุ่มมาก
เหมือนเอาชิ้นใหม่มาวาง
หมูเลิศ
ได้เลยเดี๋ยวผมจะเที่ยวเผื่อทุกคนนะครับ ผมขอมาพักสัก4 วันเนาะสั้นๆ
อืม
แล้วก็ไปแล้วจะชดใช้ให้อย่างสะสมเลยทีเดียวครับ
หมูอร่อย
งอกนุ่มยังไง อืมดี
หมูทำดีมากเลย
ก็พรุ่งนี้จะไปทำอะไรเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาฝาก
ตอนแรกนึกว่า
หรือว่าถ้ามีโอกาสก็จะไลฟ์นะครับ
นี่จะไม่กินหมูไม่กิน
ทั้งบน Facebook แล้วก็ Instagram เลย เพราะฉะนั้นก็
อันนี้อร่อยด้วยนะ
เดี๋ยวรอดูกันเนาะ ที่เร็วเวลาเร็วกว่าประเทศไทยหรือช้ากว่าครับ ช้ากว่า
ช้ากว่าชั่วโมง
ช้ากว่า1 ชั่วโมงครับ ก็โอ้โหดูสิดูแต่ละคน เริ่มอยากกินแล้ว
โหดีมาก
เหมือนหมูหันอันนั้นอะใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
ค่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
นี่คือสิ่งที่เขาคอมเมนต์คือสเต็กทูน่า
ใช่สเต็กทูน่าต้องบอกว่าปลาทูน่าควรจะกินเพราะว่าที่นี่เขามีโรงงานทำปลากระป๋องทำปลาทูน่าอัดกระป๋อง
เป็นเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมการจับปลาของเขาเลยเพราะว่าอุดมสมบูรณ์มากครับ มีเยอะมากปลาทูน่าอร่อยมาก
ใช่ใช่
ขอชิมหน่อยนะ
นั่นแหละก็ไม่มีอะไรละครับ
อร่อยค่ะ กินแล้วเหลือทุกคน
กำลังจะไปทานข้าวแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็น
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ว่าอาหารที่เนี่ยไม่ได้แย่อย่างที่ทุกคนคิดนะบางคนหลายๆคนหรือใครก็ชอบบอกผมว่า
เออ
มันจะแขกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดีไหม
แต่แบบว่าถ้าอยู่หลายๆวันก็จะแบบเบื่อนะจะทานยากนะอะไรอย่างเงี้ย
สด สดมากเลย
แต่ว่าก็ติดน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ส่งบนกับในคอมเมนต์ไหม
มาอยู่ติดน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่แต่ว่าเอ้ยผมว่าผมเอาตัวรอดได้สบาย
เออว่ะ
นี่เขาราดกาลิกให้ด้วยนะ
อย่างที่เห็นแหละเนาะมีหลายอย่างเลย
มันแบบ
ด้วยความว่าที่นี่เขาแบบว่าโรงแรมก็มีแต่ดีๆเนาะแล้วก็
กินเข้าไปรู้สึกว่า มันหนัก
มันสดสดนะ
ต่างชาติมาพักเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะมีอะไรอร่อยอร่อยให้ทานเยอะ เดี๋ยวจะกินเผื่อด้วย แต่ว่า ไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะฮะ
ไปกินก่อน
ไปกินแล้ว บ๊ายบายมาแค่นี้แหละสั้นๆเลยขอบคุณนะครับ
หมู